สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด จากกรณีเมื่อวานนี้ ทางด้านคุณพุทธก็ได้ออกมาประกาศข่าว ถึงกรณีที่มาดามลาเต้ และนายชัยพลได้มีการพูดพาดพิงถึงผู้ประกาศข่าว เป็นคลิปเสียงที่ได้บอกว่าพุดเดิ้ลเนี่ย สงสัยจังเลยว่าลุงเป็นคนสองอารมณ์หรือเปล่า แต่หนูมองดูไม่ใช่นะ พวกมันมากกว่า และนายชัยพลได้บอกว่า ลองย้อนกลับไปถามพุดเดิ้ลดูว่า พุดเดิ้ล ที่นั่งโต๊ะใส่สูท ที่อยู่ห้องแอร์เย็นๆผมขอถามหน่อย ว่าเวลากลับไปบ้าน ถ้าเกิดเขาไม่พอใจผมถามหน่อย ยังจะพูดครับอยู่หรือเปล่า ให้เป็นข้อคิดให้สังเกตจริงๆ แล้วปากว่าตาขยิบ แล้วบางทีที่เขาพูดน่ะ ปากก็เบี้ยวด้วยซ้ำไป ผมว่านะต้องพาไปเช็คแล้ว ด้านมาดามลาเต้ก็ได้มีการหัวเราะเสียงดัง แล้วถามกลับนายชัยพลว่าไม่ได้โกรธใช่ไหมคะ นายชัยพลได้ตอบว่าลักษณะ ของลุงวินเนอร์ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมอยากจะถามกลับ เหมือนกันคนที่บอกว่า คนอื่นมี2ซิม3ซิม กล้าพนันไหมว่าคุณน่ะพูดครับพูดผม พูดจาสุภาพตลอด24ชั่วโมง ยกเว้นเวลาคุณหลับ ผมขอถามหน่อย ว่าผมยังสามารถกรวดน้ำ ให้กับคนที่มีชีวิตอยู่ได้ไหมครับ และทางด้านคุณพุทธก็ได้ออกมาตอบกลับนายชัยพล ถือว่าเป็นการตอบกลับแบบนิ่มๆ แต่เจ็บจี๊ด กันเลยทีเดียวนะคะ โดยคุณพุทธนั้นได้ตอบกลับว่าหากจะหมายถึงผม ไม่ต้องเรียกว่าพุดเดิ้ล ให้เรียกว่าพิทบู เพราะใจผม อย่างที่บอกว่า สื่อเหมือนสุนัขเฝ้าบ้าน ผมชอบ พิทบูอันนี้ก็ต้องขอฝากลุงด้วยนะว่าอย่าไปหัวเราะกระซิบกัน และบอกไว้เลยว่า พิทบูล ถ้ามันกัดแล้วมันก็สะบัดสะบัด มันก็ไม่ปล่อยถ้าเหยื่อทำร้ายมัน มันเอาตาย ถ้าลุงจะหมายถึงที่ผมพูด ไม่เพราะใช่ไหม ใช่ครับ ผมเป็นคนพูดไม่สุภาพแต่ผมเป็นคนจริงใจอย่างหนึ่ง ถ้าลุงหมายถึงผมนะผมตีสองหน้าไม่เป็น และล่าสุดนั้นก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ และได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอ มีช่วงหนึ่งที่ทางแต๋นนั้นได้มีการพูดถึง เจ้าพิทบูลที่คุณพุทธได้ออกเสนอข่าว เมื่อช่วงกลางคืน และทางแต๋นนั้นได้มีการไลฟ์สดขายของ และช่วงเวลาที่แต๋นไลฟ์สดนั้น มี FC ได้เข้ามาเม้นบอกว่า ป้าระวังพิษบูล แต๋นบอกว่า มันเป็นอะไรล่ะทีนี้ มันกัดเก่งเหรอ ระวังพิษบูล ว่างั้น จะระวังทำไม กัดได้ก็กัดสิ ทะลุจอออกมาได้ก็กัดเลย ถ้ากัดจนฟันหมด ก็กัดเลย
Five. Are you sure? 5 or 10? Tiger gonna eat. 5 or 10? Tiger gonna eat.
ป้าระวังพิษบูเอามันเป็นหยังละบาดนี่กัดเก่งบ่ มา
ขายของเถอะอย่าไปพูด
ระวังพิษบูว่าสันระวังเฮ็ดหยังกัดได้ก็กัดทำแม่ทะลุจอออกมาก็กัดมาเลยแล้ว คันกัดทะลุจอมาก็เสียประกอกใส่ให้อยู่ กล้าทะลุมาอยู่บ่ คันกัดแต่ในจอน่ะป้าบ่ได้ย่านดอกกัดโลดเอาจนแขวเหียนก็กัดโลด
ขายของขายของ
ป้าระวังพิษบูเอามันเป็นหยังละบาดนี่กัดเก่งบ่ มา
ขายของเถอะอย่าไปพูด
ระวังพิษบูว่าสันระวังเฮ็ดหยังกัดได้ก็กัดทำแม่ทะลุจอออกมาก็กัดมาเลยแล้ว คันกัดทะลุจอมาก็เสียประกอกใส่ให้อยู่ กล้าทะลุมาอยู่บ่ คันกัดแต่ในจอน่ะป้าบ่ได้ย่านดอกกัดโลดเอาจนแขวเหียนก็กัดโลด
ขายของขายของ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไปให้สุด แล้วหยุดที่บางขวางทั้งคู่นะ อยากด่าใครก็รีบด่า อยากซื้ออะไรก็รีบซื้อ เพราะอีกไม่กี่เดือน บางขวางคงได้รับน้องใหม่กัน ทำไมนางถึงเป็นเช่นนี้ กลางเกิน งามจริงๆ ใครทำกับสาวิตรีไว้ กำลังได้รับผลกรรมแล้ว กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง หากินกับศพน้อง ทำร้ายจิตใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ ตอนทำเห็นพากันสนุกสนาน นี่แหละ ผลกรรมตามสนอง สุดท้ายก็กัดกันเอง แช่งมาตั้งแต่นานแล้วเด้อ ยังคงมีคนสาปแช่งไว้อีกหลายคน โถโถอีดอก ดังมาได้ ผู้คนสงสาร ข่าวผัวมึงเป็นฆาตกร เจ้าน้ำตา โด่งดังมี FC ถึงต่างประเทศ ก็เพราะคุณพุทธ ช่องอมรินทร์ตอนนี้เนรคุณเขา แล้วอีกอีชั่ว ถ้าเขาไม่ให้น้องไอซ์มาทำข่าว ว่าพวกมึงเป็นคนที่น่าสมเพชมึงจะมีวันนี้ปะ อยู่กันมาจะแก่ตายแล้ว ข้างฝาบ้านยังไม่มี แหมตอนนี้ทำเป็นเห่า ผู้มีพระคุณ เลว อีเลว เลวทั้งสองผัวเมีย หน้าตาระรื่น ได้อีกไม่นานหรอกพวกมึง ใครยังส่งเสริมสองผัวเมียนี้ บาปหรือชั่วจะผูกพันกับสองคนนี้ยาวไป ไปถึงชาติหน้า กรรมผูกพันค่ะ เราเคยสงสารคนแบบนี้ได้ไงเนาะ ผิดพลาดอย่างแรง ประตูนรกทุกบาน เปิดรอรับพวกมันอยู่ สาธุสาธุ ขอให้พวกมันไปเร็วๆครับ เป็นกำลังใจให้คุณพุทธนะคะ อย่าปล่อยให้คนแบบนี้ ลอยนวล ทั้งจิตใจคำพูด ร่างกาย ไม่น่าอยู่ในสังคมไทยหรอก คนประเภทนี้ ลืมตัว ดังเพราะใคร ไม่คิดตอนไม่มีฝาบ้านเลยเนาะ อีชั่ว กรรมกำลังตามพวกมึงเด้อ เรื่องนี้ต้องถึงพิษบูลเอาคลิปให้คุณพุทธดูสิ สุดยอดของความเลว อย่าให้สองผัวเมียและแก๊ง18มงกุฎมีพื้นที่อยู่ในสังคมและโลกออนไลน์เลยค่ะ หมาในปากพวกมันเยอะ ผัวเมียเฮียสองตัวนี้เกินจะเยียวยาแล้ว นิสัยหรือสันดานที่เคยเป็นมาก่อน มันโผล่ออกมาทุกวัน คุณพุทธอย่ารอช้า สั่งสอนเปรตนรกสองตัวนี้ ให้ไม่มีฝาบ้าน ฝาส้วม ให้มันกลับไปอยู่สภาพเดิมเถอะ อย่าสามหาว เก่งนะอีแตน ลืมแล้วเหรอ เขาปั้น พวกมึงมา เก่งจริงๆนะ อีนี่ล่ะ ปากดี ไม่มีนักข่าวอมรินทร์ไทยรัฐ คุณพุทธอมรินทร์อ่านข่าวให้มึง ไม่มีวันนี้หรอก กูนี่ ไม่ชอบพวกมึงสองผัวเมียเลย ตั้งแต่แรกแล้ว FC ทั้งหลาย สว่างได้แล้ว อย่าไปบริจาคมันเลย ถ้ามึงไม่มีเงินบริจาค มึงไม่ได้กิน ได้ใช้ มีแรงด่าคนโน้นคนนี้ พวกขอทาน นางเป็นไรถึงได้มั่นหน้า ถากถางคนเก่งขนาดนี้ ระวังนะ เวรกรรมมีจริง เริ่มสติแตกแล้วจำเลยทั้งสองคน ดูแววตากำลังจะเป็นหมาวอแล้วเด้อคนข้างๆระวังตัวกันหน่อย มันกัดไปหมดแล้ว นิสัยเปลี่ยนมากแขวะเก่ง คงลืมวันที่ตัวเองไม่มีฝาบ้าน แทนที่จะเงียบก็ไปว่าเขาก่อน ยังมากระแนะกระแหนงเขาอีก ทำให้รู้ถึงนิสัย เก่งจังเนาะป้าไม่เหมือนพ.ศ. 62เลย ในที่สุด ก็ นิสัย ธาตุแท้โผล่ออกมาจนได้ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ